แล้วก็ เปลี่ยนเลยครับฉายา คำสั่งพิเศษ อ๋อพันหกเลยเหรอ แปดสิบโลกับยี่สิบแปดโล พระเจ้า มาเลยครับมาเลยครับต้องทองเลยออกก่อนการันตี ไม่ออกก่อนวะไอ้เหี้ย เกลือ อันนี้แหละออกแล้ว มาดูกันว่าได้ตัวอะไร ขอตัวซ้ำ เฮ้ยจุ๊บ เออสาเมียไอ้เหี้ยได้ซ้ำดีสวย อ๋อ เอ้า กูได้เมอร์ลิวมาอีกหนึ่งตัว what the fuck กูยังจื้นเลยเหี้ย มึงได้เมอร์ลิวมาด้วยเออไอ้เหี้ยเจริญนะ แต่กูซาเมียกูกูจะทำซาเมีย ซาเมียนี่หนึ่งเมื่อโจมตีเป้าหมายที่ criti แบบ critical จะ trigger ระเบิดไฟฟ้า อืมฮึ หนึ่งดาว สวยโลน สามดาวได้ skin อะไร
やっぱり私を選ぶと思って。
ก็สวยอยู่นะ skin แต่กูอยากได้ดาบอะนะ แต่ว่านึงนะ มีเจ็ดสิบหกอัน อันนี้ก็สุ่มได้หนึ่งรอบนะ รอบหนึ่งก็เกือบจะการันตีแล้วนะ ยิงสุ่มอีกทีหนึ่งไหม มันใช้เท่าไหร่สามร้อยคิตตัล อืม ไม่เอาเดี๋ยวก็เก็บได้ไอ้เหี้ยปล่อยไป ไอ้ชิบม่วงม่วงแดงอุ้ยแดง เฮ้ย ไอ้เหี้ย what what the fuck แล้วอะไร แล้วมือริว ไอ้เหี้ยมือริวสีหนึ่งไอ้สัตว์ โอ้โห กูเพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมึงมาเอามาอีกตัวหนึ่งกูยังชอบเลย อ่ะ ต่อครับผม เหลืออีกเจ็ดสิบ เกลือละ เกลือ เกลือละ เกลือละ ต่อ เกลือไหม เกลือ ต่อ เกลือ ถ้าถ้ามันจะม่วงมันก็ต้องม่วงตั้งแต่แรกฮะ ถ้าจะได้นะ ม่วง ม่วง ไอ้เหี้ยไม่ได้ทอง โอ้โห จบแล้ว มันไม่ได้ทองมันก็เปล่าประโยชน์นะ เพราะว่าม่วงกูตันหมดแล้ว จ้าฮะ สุดท้าย อันสุดท้ายใช่ไหม เฮ้ย ม่วงมาแล้ว แดงมา เฮ้ย ไอ้เหี้ยแดงไอ้กู ตัวอะไร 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 ตัวอะไรเกยตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย มือเร็วอีกแล้วไอ้เหี้ยพ่อตาย ไอ้สัตว์ มือเร็วอีกหนึ่งตัว กูถามจริง เอายังเหลืออีกหนึ่งหนึ่งโลอ่ะ เหลืออีกหนึ่งโล ฮึบ ม่วง ยังไง เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูถามจริง วัดต่อมือเร็วอีกแล้วอ้าว ไอ้เหี้ยเมอร์ริว ซี สาม ไอ้สัตว์ กูชอบ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเกินไป เมอร์ริว ซี สาม หนึ่งดาวไป อ่า สองดาวไป ไป แล้วก็สามดาวไปไงไอ้เหี้ย เออชอบจริงๆครับพี่ สวยโลนไอ้เหี้ย เมอร์ริว ซี สาม นะครับซาเมียได้มา ซี หนึ่ง นะ ใช่ป่ะอืมใช่กูได้เมอร์ริวมาสาม สี่ตัวไอ้เหี้ยกูเปิดทองได้มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ได้ซาเมียมา จากนั้นกูก็ได้เมอร์ริวมาโอ้โหไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย ไอสัตว์เกินไป มึงจะทำแบบนี้กับกูนะ ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นมันมันเป็นสายทำลายโล่ คือประเด็นคือคิงโหดกว่าครับสายทำลายโล่ อืม อ่ะไอ้เหี้ยเปลี่ยน deck แป๊บเปลี่ยน deck แป๊บ เปลี่ยน deck แป๊บหนึ่ง deck เป็น ซาเมียแทนเพราะว่าซาเมียผมไปหนึ่งดาวก่อนนะปกติตอนแรกผมจะ จริงๆผมผมผมจะเอาอันนี้นะไอ้อะไรนะ โอเคแล้วจากนั้นก็อัปเกรด ซึ่งก็ต้องไปแลกเอาอีก ไปแลกจากอันนี้เอาร้านค้า ใช้แปดมีแปดแล้วใช่ไหม แลกมาอีกหกอัน อันไหนอันนี้ใช่ไหม ห้าหกโอเคแลกมา อันนี้ใช้อีกแปดอัน เฮ้ย ดวงมันกำลังมากูขอขออีกรอบมึงนะ อันนี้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 ไปเลย ม่วงแล้วก็แล้วก็เฮ้ยโอ้โหพี่ What the What the fuck อ้าว แล้วตัวอะไรแล้วตัวอะไรแล้วตัวอะไรก่อน แล้วตัวอะไร อ๋อเอ้ยยัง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  ตัวอะไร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  เนมิซิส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 ไหมโอ้โหเหี้ยกลัวมันไม่ตรง rate ไหนเหี้ย ยังไง ยังไง แล้วก็เนเมซิสไอ้สัสไอ้เหี้ย กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูสบายใจแล้วไอ้สัส กูได้เนเมซิสมาไอ้เหี้ย